เปลี่ยนอาชีพ ทาสีขอบบันได อาชีพใหม่ยายชมมาเถอะ มาได้ผู้ใดสิรับจ้างทาสี สิทาให้เห็นบ่ มือใหม่หัดขับมาเถอะ เดี๋ยวเห็นเฮ็ดบ่ถูกใจคุณสาสิมาให้ให้อีก บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝีมือยายชมอ่ะ เห็นบ่ บ่เห็นอีกละโอ้ บ่เห็นก็แล้วแต่เธอเด้อ บ่ ทาสีอัน มันขอบกันไดเฮียนไหมจ๊ะขอบกันไดเฮียน ก็ต้องทา คือจังเฮา ปากเฮาซีดบ่ เฮาก็ต้องเพิ่มลิปสติก คือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้แบบสีเฮียนมันซีด มองกระไดมันสีขาวเห็นบ่ มันซีด เฮาก็มาทา มันหน่อยๆนึงพี่น้องมันบ่พอสิจ้างคนแหม มันบ่พอสิจ้าง ก็มาทา เม่มปากเม่มข้างคือเก่าน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วบอสมาแล้ว big boss coming big boss coming who scary big boss big boss coming very scary บ่
<laughs>
<laughs> Scary if I do something wrong นะ him gonna kill me him gonna yak yak me you know.
Don't tell lies.
Yeah. <laughs>
Why do you tell lies to people?
ผู้ใหญ่บอกว่าเจ้าอย่าเว้าอั่นตัวหมู่เพิ่นได้เฒ่าว่าซั่นว่า <laughs> Why not? Big boss very dangerous. <laughs> He is very dangerous. Big boss dangerous.
He'll be dangerous in a minute.
<laughs> เราท่าเลิศสมันแตนพี่น้อง เอ้า Honey, honey, give me tissue please. Tissue, just little bit tissue. Thank you, my love. Thank you, thank you.
What do you want?
And tissue, tissue. Just one or two, up to you. I do something wrong in here. Big mistake.
You didn't go on the grey, did you?
Just a little bit. Just give me tissue, please.
One.
Yeah. Thank you, my love. See, ว่ามันนั่น มันถือกันนิดน้อยนึงเดี๋ยวคันปล่อยแบบมันสีแห้งเนี่ยจ้ะ มันเลิศสมันแต่
Steady hand, mate.
เย่ See done you see perfect. I do better than you. You see over there you do not good. In here I do magnificent.
Okay. You say so.
ว่าข่อยเฮ็ดดีก็เจ้าคนแล้วโม่คุยอีกต่างหากเลยพี่น้อง จักไผสิด่าไผเด้อเนี่ยจักผัวสิด่าผัวอันผัวสิด่าเมียหรือเมียสิด่าผัวหมู่ <laughs> แต่ส่วนมากเป็นเมียด่าผัวพี่น้องด่าจนขี้คร้านด่าผัวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันสนุกสนานสะด่าผัวนี่ บ่มันก็โอเคอยู่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง เอ้าอยู่ไสล่ะ คือมองบ่เห็นล่ะ เออมองเห็นบ่น่ะ เอออย่าชมท่าอันนี้สิเปลี่ยนพื้นใหม่ อีกประมาณ2 เดือนเพิ่นสิมาเปลี่ยนพื้นให้ใหม่เห็นบ่ งามบ่ นี่เป็นสีขาวแต่มันเป็นสีนี่มันลอกเห็นบ่นี่มันลอกเห็นบ่ มันลอกมองเห็นบ่พอแก้ว เนี่ยเห็นบ่มันลอกเห็นบ่แล้วสิทาทับเลยบัดทีนี้ ทาทับบ่มันละเลิศสมันแต่นคือเก่าพี่น้องสุขุสุคน อันเดี๋ยวขอเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนคือเก่านั่นแหละจ้า